จะไปผายายเที่ยงนะคะ
ไปไหน ผายายเที่ยงเหรอนี่ไง
แห่งชาติ โอ้ยสวยอ่ะ
อันนี้อะไรนะน้ำตกหน้าผา อ๋อน้ำระวังน้ำตก ระวังตก โอ้สวยมากทุกคน นี่ครับ ผาเขายายเที่ยงนะครับ ดูครับดูข้างล่างทุกคนโอ้โห น่ากลัวมาก ดูวิวรอบๆครับทุกคน โอ้โห สวยมากสวยมาก ดูครับ